ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงขั้นตอนการ เคลือบ gloss แล้วนะครับผมหลังจากที่เราทำการล้างหลังคานะครับผมลงสีรองพื้นทำการซ่อมรอยรั่วเปลี่ยนสันตะเข้เปลี่ยนตะเข้ราง ลงตัวใยไฟเบอร์ ลงอะคริลิกกันซึมทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ลงสีจริงไปเมื่อวานนะครับผมรอบที่ 2 ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการลงเคลือบผิว gloss แล้วนะครับผมก็จะทำให้หลังคาเรามันวาวขึ้นนะครับผมโดดเด่นสะดุดตานะครับผมแล้วก็ช่วย protect ความร้อนนะครับผม ช่วยสะท้อนความร้อนแล้วกันเวลา แสงแดดตกกระทบหลังคานะครับเขาก็จะสะท้อนความร้อนออกจากนอกบ้านนะครับ ก็ช่วยลดอุณหภูมิในบ้านเราได้นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม 6 ขั้นตอนของการทำสีหลังคานะครับ หรือว่าการ renovate สีหลังคาใหม่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมเราก็เน้นการ safety ของช่างเราเป็นหลัก แล้วก็พยายามให้ ตัว เขาเรียกว่าอะไรหัวฉีดนะครับ หัวฉีดหัวพ่นนะครับ ห่างจากหลังคาประมาณ 30-40 เซนนะครับผมก็ประมาณนี้ช่างเราก็จะทำการพ่นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ข้างบนนู้นก็จะมีตัวกระป๋องแล้วก็มีแปรงนะครับ ตรงไหนที่หัวพ่นเราเข้าไม่ถึงก็จะใช้แปรงแล้วก็กระป๋องนะครับ คอยเก็บอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับ ว่าจะเงางามขนาดไหนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ